นั้น
มาอีกแล้วป่าเบิ้มมาทำไม
อย่าอย่าโดดเลยครับ ขอร้อง
<laughs> บอกจะบอก
คิด คิดเห็น
บอกว่าจะโดดน้ำเขาบอกว่าไม่ให้โดดเพราะอะไร
เพราะความรักของเราตั้งหลายปีตั้งสอง
มันไม่ใช่ความรักของเราหรอกมันคือ
ต้องสองปี
มันคือการจ้างงานของเรา ถ้าอาจารย์โดดน้ำก็จะไม่มีใครจ้างอ่ะวันนี้มาทำอะไรป๋าวันนี้เราอยู่ที่สวนเกตระดาบ้านกอก
อ่าว่าจะมา
สืบเนื่องจากอะไร
สืบเนื่องจากว่ามีคนมาขโมยของ
มันขโมยมันไม่ได้ค่อยได้ขโมยหรอกมันมาถีบ
แล้วอาจารย์ อาจารย์ก็เลยจะ ลงทุนอีกละ ทำกำแพงกั้น
เออ
กั้นขโมยไม่ให้เข้า
ไม่กั้นหมาไม่ให้ออกเพื่อให้หมาอยู่ในกำแพงเพราะปัจจุบันเนี่ย
เออ
ให้ข้าวหมาทุกวันหมากลับมากินทุกวันแต่มึงไม่เคยเฝ้าบ้านเลยไปเที่ยวหมด
เออ เออ มันเป็นหลบแล้วก็อย่าโดดเลยคิดเห็นความรักของเรา
<laughs> ไม่ใช่ความรักของเราหรอกมันจะได้จ้างงานกันต่อไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวเราจะทำอะไรป๋าก็คือเดี๋ยวป๋าจะขุดไว้เพื่อให้ลุงโฮมเนี่ยมาทำคานคอดิน
ครับแล้วก็เก็บตะข่ายรั้วข้างหน้าแล้วก็เก็บเสาปูนมาไว้ใช้ข้างหลัง
นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอ่อขุด ขุด
เก็บเสาปูนมาไว้ข้างใช้ข้างนี้ครับข้างซ้ายมือเนี่ย
เออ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 
ไปนู่น
เออแล้วก็เนี่ยไอ้โปรเจกต์ที่เราจะทำเพิงหมาแหงนให้ชาวบ้านมานั่งขายของเนี่ยคือ
ดีมากเลย
ไม่ใช่ไม่ได้จะเอาเงินนะแต่แต่ถามว่าเก็บเงินไหมเก็บแต่หมายถึงว่า
ดีมากเลย
ไม่ได้หวังเงินแต่หวังอยากให้มีคนมาอยู่ด้วยเพราะรู้สึกเหมือนโดนข่มขืนมากที่มีไอ้บ้านี่มันเข้ามาแล้วมารื้อค้นทุกอย่างในชีวิต คือมันเอาเท้าถีบเอาเท้าถีบเอ่อประตูห้องน้ำแล้วก็ เข้าไปดูมีอุปกรณ์ทำงานไม่ทำเพราะว่าปกติไม่ทำงานไงก็เลยไม่เอาสุดท้ายก็เลยไปได้เอาโครง เอ่อโครงหน้าต่าง นะป๋าถ้าป๋าจะเก็บป๋าก็ขุดแถมให้เลย ขุดแถมให้เลยเดี๋ยวฝังเอง
ขุดอะไร
ก็ขุด ขุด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 ให้หน่อยเป็นหลุมหลุมอ่ะแถมไม่กี่หลุมเองสิบหลุมเองเนี่ย เดี๋ยวฝังเอง
ฝังไอ้รั้วใช่ไหม
จ้า นะขอบคุณ
นะ
โปรเจกต์ทั้งหมดคือจะทำอะไรบ้างป๋า
อ๋อหรือป่า
อ่า ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง
อ่าหรือรั้วด้านข้างด้าน ทุกด้านให้ถูกใจอาจารย์
อ่าแล้วก็ขุดขุดเพื่อจะทำคานคอดินรอบๆรั้ว
ขุด อ่า
ตรงรั้วที่เราจะทำแล้วก็เอ่อขุดหลุมเพื่อจะฝัง
เออสองหมื่นจิ๊บจิ๊บสองคัน
เออสองหมื่นสองพันไม่มีมีแต่สองหมื่น
เหมาเหมา สองคัน
แล้ว อ๋อสองคัน สองคันคือแมคโครใหญ่สองวันแล้วก็แมคโครเล็กหนึ่งวันแล้วก็
ไม่ใช่คือตีราคาเหมาไปเลย
อะไร ก็เหมาไปเลยไงจะเอาอะไรมาก็ช่างนะคะ
อืม
อ่าเสร็จแล้วเขาก็จะแถม
ทำชั่วโมงเดียวให้เสร็จก็ช่าง
เออเขาก็จะแถมเนี่ยขุดขุดหลุมเพื่อจะให้ ดาริ่งเนี่ยมาฝังเสา
คือ
คอนกรีตด้วยตัวเอง
คือเหมาสองหมื่นเอามาสองคัน
อ่า
แต่เขาจะทำชั่วโมงหนึ่งก็ได้สองหมื่นถ้ามันเสร็จ
แล้วมันจะทำเสร็จไหม
มันไม่เสร็จหรอกก็พูดไป
<laughs> แม้เขาพูดง่ายนะคะป๋าอะไรนะคะ ป๋าอะไรคะขายของ
ขอเบิ้มครับ
เออป๋าเบิ้มรับทำอะไรคะ
อะไรอะไรเนี่ย <laughs> อาจารย์ทำ
ป๋าเบิ้มรับทำอะไร <laughs> ป๋าเบิ้มรับทำอะไร
อ๋อรับถมดิน ทำทุกอย่างแล้วครับถ้าอาจารย์จ้างทำได้ทุกอย่าง
<laughs>
แต่ว่าอย่าจ้างผมแพง เพราะว่าผมเคย ผมเคยเอาถูก
อย่าจ้างผมแพง
ถึงจะถึงจะเอาแพงแกก็ต่อรองเหมือนเดิม ถูกต้องไหม
แล้วเสร็จแล้วก็มาค้ำควรแล้วสุดท้ายก็ต้องให้แกตามที่แกต้องการอยู่ดีอ่ะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะไม่เคยรักใครเท่าป๋านะคะ
แล้วก็
ถ้างานเกี่ยวกับการขุดดินการถมดินก็ต้องใช้ป๋าเบิ้มนะคะ
<coughs> แล้วก็ทำไปจะขาดทุนทำเป็นหน้างอเดี๋ยวอาจารย์เพิ่มให้
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวก็เรามาดูนะว่า
สวย
เราจะทำ
สวยไม่สวยเฉยๆแต่สวยใจดีด้วย
ตรงนี้ <laughs> เนี่ยเวลาจะได้เงินเขาพูดอย่างนี้เขาก็จะเรียกอาจารย์แต่พอเริ่มพูดไม่เข้าหูเขาจะเรียกว่าเจ๊ เออก็ก็ก็ดูเอาแล้วกันนะว่าป๋าเบิ้มเป็นคนยังไงนะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นเอ่อรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ทำเป็นรั้วเอ่อ อิฐก่อขึ้นมานะคะแล้วก็เอาหมากลับมาปล่อย เอ่อแล้วก็ ให้มันได้เฝ้าอย่างที่เราต้องการมันให้มันเฝ้านะคะ คือถ้ามีหมีหมามันยอมอยู่เนี่ย คนมันก็คงไม่เข้ามาขนาดนี้แต่นี่คือหมามันไม่ยอมอยู่มันมากินข้าวเสร็จแล้วก็ไป นะคะแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ก็คือเดี๋ยวจะทำเป็นเพิงหมาแหงน ตรงนู้นนะคะเป็นเรือนแถวที่เป็นเพิงหมาแหงนเอามาให้ชาวบ้านขายผักขายหญ้าขายหมูป้งหมูปิ้งอะไรไปเพราะแถวนี้ก็เจริญอยู่นะคะเพราะว่ามีคนขับรถผ่านตลอดแต่ว่าเราก็จะถอยเข้ามาเพื่อให้มีที่จอดรถไม่ใช่ว่าเออ เวลามาซื้อของแล้วต้องมาจอดขวางการจราจรชาวบ้านอย่างเงี้ยเราไม่ทำนะคะแล้วก็เอ่อเสร็จจากโปรเจกต์เนี้ยเราก็อาจจะมีการ เปิดเป็นคอร์สสอนทำอาหารในวิถีของความพอเพียงเนี่ยให้เด็กๆนะคะซึ่ง ไปคิดสระตะมาแล้วว่ายังไงก็ต้องมีการคิดเงินเพราะว่า มันก็มีค่าใช้จ่ายของมันอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งเป็น เอ่อค่าเรียนขึ้นมาเนี่ยเวลาเราจะแจกฟรีอ่ะคนจะมองเห็นค่ามันมากกว่าที่เราบอกว่าเอ้ยทุกคนมาได้เลยฟรีหมดแล้วอะไรเงี้ยก็จะไม่มีใครมาเพราะเราประกาศว่าฟรีมาเป็นปีแล้วแต่ไม่มีใครสมัครนะคะแต่ในทุกๆคลาสเนี่ยสิบคนเนี่ย เด็กสามคนจะได้เรียนฟรีแต่ว่าก็จะต้องมีการ เอ่อแข่งขันกันนิดนึงมีการเขียนเรียงความอะไรก็ว่าไปนะคะก็จะมาทำกิจกรรมกันตรงนี้นะคะ ก็จบการรายงานแค่นี้นะคะ